อ้าวเพื่อนสวัสดี อู้ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงตายเลยมั้ง เป็นไงสบายดีไหมลีโอดำ สบายดี
สบายดี
ฮะ นานี่มาได้ไงลีโอดำหลบไปเร็ว เฮ้ย ไอ้ดำ ไม่นะ เฮ้ย อย่าเพิ่งตายสิ ไม่ อ้าว ไอ้ดำ เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว ไอ้ลีโอ ไม่ แกต้องตาย แกฆ่าเพื่อนฉัน ตาย Thunderstorm เอ๊ะ มันหายไปไหนนะ คงหนีไปแล้วสิมั้ง ฮะ สมน้ำหน้าทำชั่ว ใครบอกหนี ตายซะ อย่า <coughs> เจ็บคอ อย่า ไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนเจอกันในอนาคตนะ เราค่อยเจอกันในอนาคต เจอกันในสวรรค์นะเพื่อน โชคดี